พี่เบนไปฝากไข่แล้ว
คือจริงๆแล้วตั้งใจจะไปฝากไข่ครับแต่สรุปฝากไม่ได้ คือกลายเป็นว่าเราเลยวันที่คุณหมอสามารถเก็บให้ได้ก็เลยไม่เป็นไรครับก็เลยเปลี่ยนเป็นการตรวจซึ่งก็ได้ข้อเป็นข่าวดีก็แล้วกันเรียกว่าที่เบนซ์ไปผ่าเอามดลูกออกคือครับเอามดลูกเป็นเอ้ยไม่ใช่มดลูกเอาใหม่ทุยผ่าเอาเนื้องอกออกไม่ได้เป็นซีสต์ผ่าเอาเนื้องอกออก นั่นน่ะกลายเป็นว่าตอนนี้ครบสองเดือนแล้วแผลหายดีมากดังนั้นก็คือคุณหมอบอกอีกเดือนหนึ่งทีนี้อยากจะท้องท้องเลยเพราะว่าแผลน่าจะหายครบเต็มร้อยเพราะมันเดี๋ยวต้องขยายอีกแปดสิบเท่าเต็มที่เลยก็คือกลายเป็นว่าเดี๋ยว รอบประจำเดือนรอบหน้าจะเก็บไข่ได้ละ
อ่าเออทำไมทำไมแล้วทำไมถึงไปเก็บไข่
ครับผม เก็บไข่เหตุผลเพราะว่าเราต้องการจะมีลูกหลายคนครับไม่ใช่เพียงแค่คนเดียวดังนั้นที่จะการเก็บไข่เนี่ยคือสำหรับลูกคนที่สองกับคนที่สาม ครับผมแต่ลูกคนแรกนี่คือคุณหมอให้ทำเองคือทำเองได้เดือนหน้าแต่ก็ยังงงๆว่าอาจจะต้องเลื่อนไปอีกหนึ่งเดือนหรือเปล่าเพราะว่า จะต้องเก็บไข่ก่อนครับเพราะเบนซ์มีปัญหาคือไข่ไม่ค่อยตกแต่ก็แอบโชคดีอีกที่กลายเป็นว่ามันมียาฉีดให้ไข่ตกเราก็เลยเออโอเคเพราะกลายเป็นว่าโชคดีสำหรับทุกคนยกเว้นมิกครับผม เพราะแรงกดดันจะมาตกที่เราคนเดียว
ตอนนี้พร้อมหรือยังครับ
ตอนนี้ไม่รู้พร้อมหรือเปล่าก็ฟิตร่างกายครับพยายามทำเต็มที่ใครบอกว่ากินนู่นกินนี่บำรุงนู่นบำรุงนี่ดีก็จัดมาเลยกินหมดทุกอย่างคือพร้อมพร้อมรับมากตอนนี้ครับผมที่ไหนเขาบอกว่าไปไหว้และศักดิ์สิทธิ์ก็ไปขอมาหมดแล้ว
ไปรอบสองมาด้วยใช่ไหม
เบนซ์ไปรอบสองตอนแรกเราพาไปฮ่องกงก่อนไปไหว้แต่ละที่อย่างเช่นที่รีพอสเบย์ที่เขาบอกไปลูบเอาลูกเข้าท้องก็ไปยืนลูบกันอยู่สองคนเอาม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 าให้ครบสามสุดท้ายครับเบนซ์และมิกไม่มีเวลาขึ้นพระใหญ่นองปิงไม่ได้ขึ้นเรากลับมาก็เลยบอกเอองั้นเอาอีกสักเดือนสองเดือนแล้วเราไปกันใหม่ไปไหว้กันเพราะว่าเนี่ยมิกติดงานป้าก็อยู่ดีเบนซ์จูงมือแม่ไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วไปฮ่องกงมาไหว้มาแล้วเรียบร้อยครับผม
กดดันไหมคะเพราะว่าเนี่ยพูดไปแฟนๆจะรอจับตามองเลย
กดดันมากครับผมอย่าถามว่ากดดันไหมกดดันมากๆดีกว่าคือตอนแรกเราตั้งใจว่า จะมีเวลาตั้งแต่ประมาณแบบ เดือนสี่เดือนสี่ที่ผ่านมาเนี่ยก็เริ่มลองผิดลองถูกเพราะเราไม่รู้เราจะทำได้หรือเปล่าใช่ไหมครับเราก็นึกว่าจะมีเวลาถึงประมาณปลายปลายปีเอ้ยปลายปลายปีถ้ายังทำไม่ได้ก็คือจะให้คุณหมอช่วยแล้วเพราะเราต้องการให้ลูกคลอดภายในปีหน้าคือเป็นปีลิงให้ได้คือพ่อแม่ลูกเป็นลิงหมดใช่ไหมครับแต่ปรากฏว่าตอนนี้ชักเริ่มกดดันมากแล้วเพราะว่าละครเบนไม่เสร็จเบนก็จะบอกอย่าพึ่งอย่าพึ่งพอถึงบ้านนอนสะกิดก็อย่าพึ่งบอกอะไรวะจะสะกิดเท่าไหร่ก็บอกอย่าพึ่งก็เลยอย่าพึ่งจนทุกวันนี้พี่ไม่คิดอะไรไม่ชินกับคำว่าอย่าพึ่ง คือเตียงหลับก่อนไหมอีอ้วนหลับก่อนแน่นอนก็บอกแต่อย่าพึ่งก็เลยหลับเลยก็
ละครปิดกล้องเมื่อไหร่ครับพี่มิก
ยังไม่ทราบเลยครับแต่ว่าข่าวดีคือเบนบอกว่าเดือนแปดเราลองกันเลยไหมพี่เลยบอกโอเคคือละครไม่เสร็จหรอกแต่ว่าก็คงจะต้องเอ่อ มันมันมีระยะเวลาในการท้องที่จะ
อ่า
ขยายใช่ไหมล่ะก็เบนก็ยังถ่ายละครได้อีกประมาณ สามสี่ เดือนให้หลังก็เลยนั่นแหละครับเดือนแปดนี่เดี๋ยวจะเริ่มเริ่ม featuring กันแล้วครับผมสะกิดไปปั้มอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ไม่กลัวว่าคุณยายวรนาถจะท้องใหญ่หรือ
เออก็อาจจะมีเอาเทปปิดปากเมียว่าอย่ามาคายตะขาบใส่ในระหว่างปฏิบัติหน้าที่ครับผมผมก็ไม่รู้ผมทำเป็นหรือเปล่าครับครับทุกวันนี้ก็นอนจับมือหอมแก้มก็ไม่เห็นท้องสักทีผมก็งง
เออพี่มิกโดนโดนโดนแบบคำครหาเยอะแยะ
ครับ
เออ
มากมาย
เยอะเยอะ
เพื่อนกดดันขนาด
เครียดไหมพี่
เยอะมากคือหลายคนจะเข้าใจว่าเราทำไม่สำเร็จแต่พอเรามาบอกว่าเปล่ายังไม่เคยลองเลยไม่เคยลองจริงๆคือเราแบบกลัวกลัวฟุกติดทุกคนก็บอกเดินมาด่าเลยครับว่าอย่าหลงตัวเองขนาดนั้น <laughs> ทำไปเลยมันไม่ติดง่ายๆอย่างที่คิดเราบอกเอาเหรอครับผมก็เลยเดี๋ยวจะลองละ
แบบนี้เออแบบนี้มีคิดที่จะไปเก็บน้ำเชื้อบ้างไหมครับ
เก็บเก็บตอนตอนแรกไปตรวจแล้วครับว่าจะเก็บพร้อมกับเก็บไข่แต่ป่าปาของคุณหมอบอกของเราแข็งแรงดีดังนั้นมาเมื่อไหร่ที่พร้อมจะมีลูกอ่ะเดี๋ยวเขาเก็บให้ตอนนั้นแล้วก็เดี๋ยวเขาผสมข้างนอกให้ได้เลยแต่ตอนนี้ไม่ต้องครับผมเขาจะคอยตรวจอยู่เรื่อยๆก็เขินครับไปหาหมอว่าเออหมอจะตรวจเชื้ออีกแล้ว <laughs> ครับตรวจบ่อยๆครับผมมันมีมันมีหมดแรงด้วยมันไม่หมดแล้วครับผมชอบให้คุณตรวจบ่อยๆอ๋อครับผม ก็ดีครับมันดี
เดี๋ยวพี่มีคะเพิ่งผ่านวันเกิดพี่เบนมา
เพิ่งเกิดมาครับผม
เห็นว่าทานข้าวกัน
คือจริงคือเบนซ์เนี่ยเขาติดเอ่อนั่นแหละช่วงวันเกิดเขาเขาบินไปฮ่องกงกับคุณแม่ก็เพิ่งได้ทานข้าวกับเบนซ์ที่บ้านครับเพิ่งจะเซอร์ไพรส์ให้เขาไป
มีของขวัญ
นั่นแหละ
ขวัญอะไร
อะไร
ของของขวัญก็ให้ไปแล้วเรียบร้อยครับ
พิเศษ
เป็นอะไรครับ
ผมเป็นกระเป๋าครับผู้หญิงก็คงไม่มีคืออะไรคู่นอกแต่กระเป๋าแล้วครับผมครับก็ให้กระเป๋า
แล้วราคา
ครับผมก็เดี๋ยวไปถามเบนซ์เองก็แล้วกันครับผม
ทำไมยังไม่ได้เองนี่มิกอยู่นี่
ครับผมกระเป๋ากระเป๋าครับยังผ่อนกระเป๋าอยู่เลย
เขาถูกใจไหมพี่
ครับฮะถูกถูกใจครับถูกใจถูกใจ แต่ถูกใจก็ยังตั้งอยู่ในบ้านเราอยู่ครับผมก็ไม่เข้าใจว่าอยากได้มากแต่ก็เดี๋ยวมันเปื้อนครับผมก็ทิ้งไว้อย่างนั้นดีฮะ
เป็นแบบใบที่เขาอยากได้อยู่แล้วแล้วเราไปซื้อหรือว่า
ใช่แล้วใช่ใช่เลยเจอสีที่ต้องการพอดีเป๊ะเลยใช่ครับ
หลังจากนี้เดี๋ยวมีไปฉลองอะไรกันอีกไหมคะ
ก็จริงๆก็ยังอยากไปกันสองคนแต่ว่ายังหาโอกาสไม่ได้แต่เดี๋ยวก็ต้องไปแต่จริงๆแล้วของเราคือบ้านเบนซ์คือดีอย่างคือเขาจะไม่มีความรู้สึกว่า วันเกิดวันวาเลนไทน์วันอะไรเป็นสิ่งสำคัญ ดังนั้นก็เลยดีสำหรับเราว่าเราว่างไม่ตรงกันดังนั้นเราไปฉลองเมื่อไหร่ก็ได้แต่ฉลองในโอกาสนั้นๆดังนั้นไม่ได้ต้องตรงวันก็ได้ครับ
เห็นนะ
ขอบคุณครับผม